สวัสดีครับ พี่น้องครับผมวันนี้ก็ ขับแมคโครเก็บงานให้น้องกันครับพี่น้องน้องไปขับรถไถครับ น้องไปขับรถไถ ดันดินอยู่โน่นครับพี่น้องผมก็มาขับรถแมคโครครับเก็บงานทำกันแทนาปิดกันแทนาให้ เจ้าของนาครับ โน่น รถไถนะครับรถไถเก็บงานอยู่โน่นครับพี่น้อง ปรับระดับนาให้เขาเหมือนเดิมครับหลังจากเอาดินเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็มาปรับตกแต่งให้เจ้าของนาเหมือนเดิม ให้เจ้าของนาทำนาได้พี่น้องรอหลังจากเราเอาเปิดหน้าดินออกกองไว้เหมือนเดิมเราเอาแต่ดินด้านล่างไปครับ แล้วก็ฟางกันแทนาพี่น้อง วันนี้ให้ตาอีวิ่งคนเดียวครับ เช้านี้ก็ขับ16 ล้อครับงาน6 ล้อ นี่ผมก็ป้างกันแทนาอยู่ครับ ขับเจ้าแคทที่120 E ครับพี่น้อง ดินใกล้ๆเลยพี่น้องทำแทนาให้เจ้าของที่ครับ เราทำได้เงินแล้วพี่น้อง เสียสละเติมน้ำมันนิดหน่อยครับพี่น้อง ค่าน้ำมันนิดหน่อยครับ แต่งนาให้เจ้าของที่เหมือนเดิม วันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยพี่น้องเอ้ย ฝนอะไรจะตกตอนนี้เนาะ กลัวฝนตกพี่น้องลูกค้าอัดฟางก็โทรมาเร่งผมแล้วนี่ เดี๋ยวไปตักดินให้10 ล้ออีกก่อนพี่น้อง ทำทางก่อน เจ้าของที่จ้างทำทางอีกทำถนนรอบนาพี่น้อง รถมาใกล้ๆแล้ว เปลี่ยนความคิดไปเรื่อยๆคนเรา ว้าว ดินรอบบ้านกันแทนาไปเลย